สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ตึกกฟผ.นะฮะเพราะว่าวันนี้พิเศษสุดๆเลยนะครับเพราะว่าเราจะอยู่ติดตามในเรื่องของพิธีการลงนามข้อตกลงความร่วมมือ การส่งเสริมปลูกพืชสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ ในพื้นที่ความร่วมมือภาคีเครือข่าย และพื้นที่ชุมชนที่กฟผ.เนี่ยฮะให้การสนับสนุนระหว่างการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และมหาวิทยาลัยมหาสารคาม บรรยากาศจะเป็นยังไงนั้นไปชมพร้อมกันเลยครับ
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย หรือกฟผ.ร่วมกับมูลนิธิกฤษณาไกรสินและภาคีเครือข่าย มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การส่งเสริมการปลูกสมุนไพรเกษตรอินทรีย์ ในพื้นที่ความร่วมมือภาคีเครือข่าย และพื้นที่ชุมชนที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยให้การสนับสนุน
ผมเองก็ได้มีโอกาสติดตามงานของอาจารย์กฤษณาต่อเนื่องมายาวนานนะครับ ก่อนที่จะมาเริ่มโครงการกับอาจารย์ แล้วก็ได้มีโอกาสได้พูดคุยกับอาจารย์ลึกๆนะครับ ทั้งสัมผัสได้ถึงความตั้งใจจริงของอาจารย์ ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจอย่างยิ่งนะครับ ที่กฟผ.เองได้มีโอกาสได้ร่วมงานดีๆ อย่างนี้กับอาจารย์นะครับที่ผ่านมากฟผ.เองก็ได้ร่วมบริจาคนะครับรถแปรรูปสมุนไพรเคลื่อนที่เป็นคันแรกของประเทศไทยนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีรถเราเรียกว่าตรวจสอบคุณภาพสมุนไพรเราก็ได้มีการขยายผลจากการเซ็น MOU ต่อเนื่องมาวันนี้ถือเป็นฉบับที่ 2 เพื่อที่จะขยายผลโครงการเรียกว่าลังกาสุกะโมเดลนะครับไปในพื้นที่อื่นๆนะครับเพื่อให้ชุมชนต่างๆเนี่ยได้มีโอกาสได้เกิดการปลูกพืชสมุนไพรนะครับแล้วก็มีการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตในการที่จะดูแลด้านสาธารณสุขด้วยตนเองนะครับก็จะเป็นการพัฒนาชุมชนให้มีงานทำแล้วก็สามารถพัฒนาคุณภาพชีวิตได้อย่างยั่งยืนยาวนาน ก็ถือว่าเป็นโครงการดีๆที่กฟผ.มีความภาคภูมิใจที่ได้ร่วมกับทางมูลนิธิกฤษณาไกรสินครับผม
โครงการแรกที่ประสบความสำเร็จใน MOU แรกเนี่ยก็คือลังกาสุกะโมเดลค่ะซึ่งตัวพี่เองทำมา 16 ปีแล้วนะคะกว่าจะสำเร็จออกมาได้ขนาดนี้ แต่ว่ากฟผ.ก็มีส่วนช่วยมากจริงๆทำให้งานมันเร็วขึ้น จนถึงวันนี้เนี่ยเรามีโครงการงอกขึ้นมาอีก 6 โครงการค่ะทั้งหมดเป็น 7 โครงการแล้ว เนื่องจาก MOU บางทีกฟผ.ก็อาจจะไม่รู้นะคะว่าจริงๆเขามีส่วนร่วมมากจริงๆในการช่วยเหลือเราเหมือนกับเป็นแกนนะคะถ้าไม่มีแกนตรงนี้เราไม่สามารถจะขยายหรือไม่สามารถทำอะไรต่อได้ ตั้งแต่การตรวจดินตรวจน้ำนะคะหรือว่าการขนในต้นกล้าทั้งหลายแหล่ทุกอย่างเนี่ยกฟผ.ทำให้หมดเลยขนเครื่องจักรกี่ร้อย กิโลอะไรต่างๆขนรถแปรรูปอะไรต่างๆช่วยหมดเลยและยังช่วยเรื่องรถแปรรูปสมุนไพรนะคะคันที่5ที่จะไปอยู่ที่ท่าสองยางอันนี้กฟผ. support ทั้งหมดเลยนะคะร่วมกับทางมูลนิธิกฤษณาไกรสินธุ์ด้วยถ้ามันไม่มีกฟผ.เนี่ยเราจะไม่มีโครงการแบบนี้รวดเร็วขนาดนี้ค่ะมันอาจจะมีนะคะแต่ว่าจะไม่รวดเร็วขนาดนี้และผลเนี่ยจะไม่ชัดเจนขนาดนี้หรือว่าในการลงพื้นที่เนี่ยปีนี้เนี่ยพี่ลงพื้นที่13ครั้งแล้วนะคะเดือนละ2ครั้งอะลงพื้นที่เนี่ยหมอลงพื้นที่ต่างจังหวัดไปขุดดินไปอะไรต่างๆมากมายซึ่งมันก็ไม่ได้สะดวกสบายอะไรนะคะเพราะว่าไปตามพื้นที่ห่างไกลเนี่ยกฟผ. support ทั้งหมดเลยนะคะแล้วเอาคนของกฟผ.ไปด้วยอันนี้คือโครงการความร่วมมือและ MOU ที่ทำต่อไปที่ทำวันนี้เนี่ยนะคะก็ร่วมมือกับทางมหาลัยเชียงใหม่ซึ่งงานเนี่ยมันเริ่มไปตั้งนานแล้วนะคะแต่ว่าเรามาทรายให้มันเป็นเรื่องเป็นราววันนี้นะคะและกับทางมหาสารคามอันนี้เราจะ cover ภาคอีสานและภาคเหนือทั้งหมดเลยค่ะ
ใน ส่วนของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะที่ได้ร่วมดำเนินการในพื้นที่อำเภอแม่แจ่มนะคะกับงานที่เกี่ยวกับมูลนิธิกฤษณาไกรศิลป์นะคะที่ท่านอาจารย์ได้ มีโอกาสได้มาแนะนำแล้วก็ทำให้มหาวิทยาลัยเชียงใหม่มีส่วนร่วมสำคัญในพื้นที่ค่ะการลงนามความร่วมมือในวันนี้นะคะเป็นการยืนยันความร่วมมือและแสดงถึงการทำงานต่อไปที่เราจะได้มีโอกาสนะคะทำงานเพื่อแก้ปัญหาพื้นที่อย่างยั่งยืนต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกขอบคุณท่านอาจารย์กฤษณาไกรศิลป์แล้วก็กฟผ.มากๆเลยครับ ที่ให้โอกาสมหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยได้มีโอกาสมาร่วมมือในโครงการที่มีคุณค่าแบบนี้ครับในฐานะตัวแทนของมหาวิทยาลัยมหาสารคามที่ท่านอธิการมอบหมายมาเนี่ยท่านก็ยินดีมากครับที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยจะเป็นพื้นที่ขยายผลของลังกาสุกะโมเดล ไปสู่จำปาสีโมเดลครับเราก็จะพยายาม ขับเคลื่อนสิ่งที่ท่านอาจารย์ได้ทำไว้เป็นตัวอย่างเต็มที่ครับแล้วในอนาคตเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่ามีอะไรที่เราต้องปรับเปลี่ยนหรือว่าขยายความร่วมมือออกไปในพื้นที่เนี่ยก็จะยินดีอย่างมากครับที่จะให้ โอกาสอาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามแล้วก็ มหาวิทยาลัยมหาสารคามเนี่ยได้ทำงานนี้งานที่มีคุณค่านี้ครับ